สวัสดีค่ะ พบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์แล้วนะคะ วันนี้ วันนี้เบียร์พาพี่วันมาทำบุญสะเดาะเคราะห์สืบชะตากันที่วัดนะคะ พอดีพี่วันไม่ค่อยสบายค่ะ ก็เลยพามาทำบุญกันที่วัดดอยต่อนะคะ อยู่ที่ อ่า อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านดอยต่อนะคะ สวยมากเลยค่ะ กำลังก้อนเมฆสีดำก็กำลังมานะคะ ฝนใกล้จะตกแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เบียร์จะพาไป ไหว้พระในโบสถ์นะคะ ไปไหว้ไปชม ในโบสถ์ว่าสวยขนาดไหนนะคะ ไปกันค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณวัดนะคะ ไม่สบาย
จะมาถ่ายเอาตอนที่ทำบุญสังฆทานเออทำบุญไม่ใช่
ค่ะ นี่ก็จะเป็นองค์พระนะคะ ที่อยู่ในโบสถ์ค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยมากค่ะ ใครที่ได้รับชมก็กราบไหว้สาขอพรเอาได้นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ทำมาค้าขึ้นนะคะ ใครที่ได้กราบไหว้ ใครที่ได้รับชม
อืม
ภาพวาดบนผนังสวยมากเลยค่ะ
ยัน อืม ยันพยัน เป็น เป็นคน อ๋อ มันสึกแล้วแต่อยู่วัดแม่จันแต่แต่ก็ทำเทียน อ๋อเป็นยันเหรอ
พี่น้อง
เป็นยัน
พี่น้อง อัน อันนี้เปิ้นห้องอันที่สายสิญจน์นี่เปิ้นห้องที่ว่าทำพิธีสืบชะตา
ตา
อ๋อ
สืบชะตา
เปิ้น เปิ้นมีทุกวันนี่
ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ตอนเช้าอะ วันนี้มาเจอพี่ พี่สาวของเบียร์ด้วยนะคะ กับหลานน้อย
วันเสาร์
มาเจอกันที่วัดค่ะ
อืมข้างโบสถ์
นี่นะคะที่ทุกท่านได้เห็นที่สายสิญจน์มัดเอาไว้นี่คือทุกวันเสาร์นะคะ ตอนเช้าจะมีพิธีสืบชะตากันนะคะ พี่วันตอนนั้นที่เรามาทำบุญด้วยคือภาพไหน
ภาพ อันนี้เป็นอะไรอะน้อง เป็นเป็นยันเป็นยันอะไรไม่รู้
อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกผ้ายันกะ
เลขยัน น่าจะเป็นผ้ายันผ้ายันบูชาได้ไหม
อ๋อเขาเรียกผ้ายันนะคะ
ได้ อ๋อได้เอามาบูชาก็ได้ใครสนใจบูชาที่วัด
เบียร์ไม่เคยเห็น ก็เลยไม่ไม่รู้ อ๋อ พอดีถามพี่สาวแล้วเขาเรียกว่าผ้ายันนะคะ โอ้ สวยมาก มีอยู่สามภาพค่ะ
นู่นภาพที่เขาถวาย ขึ้นก่อน
ค่ะ นี่ภาพ ภาพชั้น เอ่อ ภาพที่อยู่บนสุดนะคะ เป็นนางสุชาดาถวายข้าวนะคะ ภาพนี้คือเบียร์กับพี่วันพร้อมศรัทธาที่แม่สายได้มาถวายทำบุญด้วยอยู่นะคะ ค่ะ เบียร์ก็จะพาทุกท่านไปกราบไหว้พระที่อยู่ทางนอกโบสถ์ด้วยนะคะ
ไปองค์พระตรงนี้หน่อย
สาธุ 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 วันนี้เบียร์ก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านได้มากราบไหว้พระพิฆเนศนะคะ ที่วัดดอยต่อค่ะ อยู่อำเภอแม่จันนะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะ ถ้าใครขึ้นมาทางเหนือนะคะ ได้มาถึงเชียงรายแล้วก็แวะมากราบว่า กราบไหว้พระพิฆเนศท่านนะคะ ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ อยู่ที่ อำเภอแม่จันนะคะ อยู่หมู่บ้านดอยต่อนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะพาไปไหว้พระอีกหลายองค์เลยนะคะวันนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็พี่วันกำลังจะตัก ตักบาตรพระนะคะ ประจำวันเกิดค่ะ พอดีพี่วันไม่สบายนะคะ เบียร์ก็เลยพาพี่วันมาไหว้พระทำบุญค่ะวันนี้ ให้ตุ๊ลุงนะคะ มัดมือให้สืบชะตาให้ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชม อันนี้ทางนี้ก็จะเป็นทางหน้าโบสถ์นะคะ หน้าโบสถ์ที่เมื่อกี้ เบียร์เข้าไปถ่ายข้างในก่อนนะคะ อันนี้คือข้างด้านนอกค่ะ สวยงามมากนะคะ ร่มรื่นมากค่ะ พอดีวันนี้เบียร์กับพี่วันก็มาถึงวัดเย็นไปนิดหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นมากค่ะ มีมะม่วงด้วย เมื่อกี้ตุ๊ลุงถามอยู่ว่าจะเอา มะละกอไหม เอามะม่วงไหม ทางด้านนี้จะเป็น องค์พระพุทธรูป พระเจ้าทันใจนะคะ เพิ่ง เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆค่ะ ประมาณ อ่า สองเดือนหรือสามเดือนที่แล้วเบียร์มายังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเบียร์ขอกราบไหว้ท่านก่อนนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมเบียร์ก็ได้ไปกราบไหว้จุดธูปกราบไหว้ องค์หลวงพ่อทันใจแล้วนะคะ ค่ะ กราบไหว้หลวงพ่อทันใจแล้วก็เบียร์จะพาท่านผู้ชมมากราบไหว้ เป็นศาลาพระประธานพรนะคะ ข้างในก็จะมีองค์พระประธานนะคะ แล้วก็ จะมีครูบาเจ้าทั้งหลายนะคะ เป็นรูปปั้นของครูบาเจ้าทั้งหลาย ไหว้สาขอพรกันได้ค่ะ กราบไหว้ขอพรกันได้นะคะ เบียร์ก็พูดผสม ภาษาเหนือไปด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ พามาทำบุญกับพระขอพรกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เบียร์ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาทำบุญไหว้พระขอพรด้วยกันเสร็จแล้วนะคะ เบียร์ก็จะขอตัวพาพี่วันกลับแม่สายก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านจงพบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำบ้านเฮาวันเบียร์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ